Digital Storytelling ส่งเสริมการเรียนรู้คำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติเรื่อง หนูนุ่นอยากกินอาหาร Digital Storytelling เรื่องนี้ส่งเสริมการเรียนรู้คำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติในวิชาภาษาไทย แต่งขึ้นตามหลัก ซี ซี พี อาร์ Model เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องคำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติก่อนเลยนะครับ คำทับศัพท์คือคำที่มาจากภาษาอื่น ซึ่งถ่ายเสียงและถอดอักษรเขียน ด้วยตัวอักษรไทย เพื่อให้ออกเสียงคำนั้นได้ใกล้เคียงกับคำเดิมมากที่สุด ส่วนคำศัพท์บัญญัติคือคำที่สร้างขึ้นใหม่ในภาษาไทย เพื่อใช้แทนคำจากภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะศัพท์ทางวิชาการและเทคโนโลยีนะครับ และแล้วเราก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยครับ วันหนึ่งหนูนุ่นกำลังเดินอยู่ในบ้าน ทันใดนั้นกลิ่นหอมก็โชยมา กลิ่นอะไรนะ หอมจังเลย หนูนุ่นเข้ามาในครัว พบว่าบนโต๊ะแรกมีเค้ก คุกกี้ และธัญพืช วางไว้อยู่ น่ากินจัง
Wow.
เดินมายังโต๊ะที่สอง มีช็อกโกแลต พิซซ่า และลาซานญ่า วางไว้จัดเรียงอย่างสวยงาม นี่ก็น่ากิน เดินมายังโต๊ะที่สาม มีซูชิ แซนด์วิช และเนย วางไว้ส่งกลิ่นหอม อยากกินมากเลย คุณแม่ถือคัพเค้กเดินมา เห็นหนูนุ่นกำลังสนใจอาหาร คุณแม่คะ หนูอยากกินทุกอย่างเลยได้ไหมคะ หนูนุ่นถามคุณแม่ด้วยความอยากอาหาร หนูนุ่นควรหยิบไปหนึ่งชิ้น กินให้หมด แล้วค่อยมาหยิบเพิ่มนะจ๊ะ คุณแม่ตอบหนูนุ่น ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูนุ่นหยิบซูชิไปหนึ่งชิ้น หนูนุ่นกินซูชิอย่างเอร็ดอร่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรรู้จักพอประมาณ ไม่โลภมาก ต่อไปจะเป็นคลังคำทับศัพท์ และคำศัพท์บัญญัติหมวดอาหาร คำศัพท์บัญญัติ หนึ่ง ธัญพืช บัญญัติจากคำว่า cereal สอง เนย บัญญัติจากคำว่า butter สาม ความอยากอาหาร บัญญัติจากคำว่า appetite ต่อด้วยคำทับศัพท์ หนึ่ง เค้ก ทับศัพท์จากคำว่า cake สอง คุกกี้ ทับศัพท์จากคำว่า cookie สาม ช็อกโกแลต ทับศัพท์จากคำว่า chocolate สี่ พิซซ่า ทับศัพท์จากคำว่า pizza ห้า ลาซานญ่า ทับศัพท์จากคำว่า lasagna หก ซูชิ ทับศัพท์จากคำว่า sushi เจ็ด แซนด์วิช ทับศัพท์จากคำว่า sandwich แปด คัพเค้ก ทับศัพท์จากคำว่า cupcake และนี่คือชื่อผู้จัดทำ ผู้จัดทำขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ